สวัสดีค่ะทุกคน อ่า ตอนนี้เป็นเวลา ตีห้าสามสิบเอ็ดนาทีนะคะ ก็เป็นการตื่นนอนที่ค่อนข้างเช้ามากๆสำหรับเราเลยค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องเดินทางจากที่บ้านไป หัวหิน ใช้เวลาเดินทางประมาณ หกชั่วโมงค่ะ ก็เลยเดินทางเช้านิดนึง แล้วก็ตอนนี้ก็กระเป๋าก็ยังไม่ได้จัดด้วย ยังไงเดี๋ยวเจอกันอีกทีตอนเดินทางนะคะ
Anywhere you go, anywhere you go, you belong. Anywhere you say, anywhere you say, anywhere.
ข้างนอกแรงเลย เดี๋ยวจะ Google Map แล้วก็ร้านอาหารใกล้ฉัน
ถึงแล้ว อากาศดีมาก แต่ว่าคนก็เยอะเหมือนกันนะเนี่ย พี่ไปพี่ไปเคยได้ยินเพลงนี้ปะ หัวหินหินหินมีหัวหิน
อะไรวะน่า ไม่เหยียบนะ
โอ้โห น้ำอย่างเย็นน่ะ
น้ำทะเล แต่อันนี้คือฝนมันตกเธอเธอเข้าใจไหม คลื่นมันจะนิ่งตรงเนี้ยคลื่น
ค่ะพี่ตอง
เย็นๆ
ใช่ค่ะ ทะเลตอนเย็นนี่มันก็ดีเหมือนกันนะ ชิลดีอะ นี่ไข่ดาวอร่อย ชอบไข่ดาวแบบนี้
เอาไม่ใช้มีดเหรอ หวานด้วย
ลูกเกดก็หวานอันนี้ก็หวานเอง เช้านี้ที่เรามาฝนตกพายุเข้า น้ำทะเลก็เลยสีไม่ค่อยสดใส แต่มันก็น่าจะเป็นเสน่ห์อีกแบบหนึ่งนะ แค่ฟังเสียงคลื่นเราก็มีความสุขแล้วอะ
ช้างกับม้ายังแยกไม่ออกเลย เราเราเราชิงช้านี่มีไว้ให้สำหรับใครเล่น คนแคะหรือถ่ายรูป
ถ่ายรูปน่าจะถ่ายรูปค่ะพี่ผัก
ถ่ายยังไงได้อะ
ร้านอาหารที่นี่อยู่ติดกับทะเลด้วยนะ แต่น่าจะเป็นทะเลที่ไม่ค่อยมีคนมาเล่นเท่าไหร่ คิดว่าส่วนใหญ่น่าจะมาเดินเล่นนั่งเล่นชิลๆกันมากกว่า
มันไกลจัง
ซูมไม่ได้อยู่แล้ว มาเพื่อถ่ายเถอะ
ส่วนตัวเราชอบที่นี่นะ เงียบดี แต่ก็ไม่แน่ใจนะว่าเพราะมาตอนช่วงที่ไม่ค่อยมีคนหรือเปล่า ได้เห็นวิถีชีวิตที่คนที่นี่เขาทำกันเป็นประจำ แถวนี้น่าจะเป็นที่หาปลานะ เพราะว่าเราเห็นเรือประมงเต็มเลย อย่างน้องม้านี่ก็น่าจะเป็น signature คู่กับท้องทะเลไปแล้ว ไปหาดไหนก็เจอ แถมที่นี่ยังเป็นที่ที่ถ่ายรูปสวยมากเลยนะ เราได้มาหลายรูปเลยอะ แต่มีเรื่องที่น่าตลกอยู่เรื่องนึงนะ การมาเที่ยวครั้งนี้ของเรา คือเราไม่ได้ลงเล่นน้ำทะเลเลย และนี่คือสิ่งที่เราเล่นอยู่ประจำตลอดเวลาที่อยู่ที่นี่
ข้าวเหนียวหมูกินไหมสั่งเผื่อ
กินค่ะ
กินโอเค
ถามว่าเสียดายไหม เราคิดว่าไม่มีอะไรที่น่าเสียดายเลยนะ บางทีการมาทะเลในช่วงวัยที่โตขึ้น ก็คงจะเป็นเพียงแค่ขอให้ได้มาซึมซับบรรยากาศ มาทำให้ตัวเองผ่อนคลาย เพื่อจะได้มีแรงกลับไปทำหน้าที่ของตัวเองต่อ ยังไงถ้ามีโอกาสก็ลองหาเวลามาเที่ยวทะเลกันดูสักครั้ง บางทีทะเลอาจจะช่วยเยียวยาความรู้สึก หรือเพิ่มพลังงานที่ดีให้กับเพื่อนๆได้นะคะ